โจทย์ข้อนี้นะครับ ก็จะอาศัยวงกลมหนึ่งหน่วยในการทำผมก็จะวาดวงกลมหนึ่งหน่วยขึ้นมาก่อน จะบอกว่ามุมแต่ละมุมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง หกสิบ องศาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ หกสิบ องศาแล้วก็ สามสิบ องศา ปากกาน้ำเงินแล้วกัน ตรงนี้ หกสิบ องศาแล้วก็ สามสิบ องศานะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ อยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแกน x แล้วก็ สามร้อยสามสิบ องศามันอยู่ตรงไหน มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สามร้อยสามสิบ องศา ถ้างั้นเริ่มเลยดีกว่า แทนกำลังสองหกสิบเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ อย่างที่รู้นะครับว่าแทนหกสิบมันมีค่าเป็นรูทสาม เพราะฉะนั้นมันก็คือรูทสามทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็บวกไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบมันอยู่ตรงที่กากบาทไว้นะครับ ซึ่งเป็นค่า y อ่านได้อ่านค่า y ได้เป็นศูนย์ก็ใส่ศูนย์ลงไปแบบนี้ แล้วก็คูณกับตรงนี้ขอจัดรูปนะครับ เซกสามสิบเนี่ยมันเป็นหนึ่งส่วนคอสสามสิบแล้วก็คอสสามสิบเนี่ยมันคือคอสสามสิบส่วนไซน์สามสิบนะครับ ก็ติดเอาไว้ทั้งหมดหารด้วยคอสสามร้อยสามสิบก็มีค่าเท่ากับคอสสามสิบนะครับ ก็คือรูทสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้ก็คือโจทย์ของเรา เสร็จแล้วเราก็จะตัดคอสสามสิบกับคอสสามสิบตัดทิ้งไป ก็จะเหลือเป็นแบบนี้รูทสามทั้งหมดกำลังสองคือสาม สามบวกศูนย์ก็คือสามนะครับสามคูณหนึ่งส่วนไซน์สามสิบไซน์สามสิบก็คือหนึ่งส่วนสองก็จะเขียนแบบนี้แล้วกันนะครับ เขียนแบบนี้ไว้ก่อน ทั้งหมดส่วนด้วยรูทสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองมันก็คือสามส่วนสี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับเศษกลับส่วนกลายเป็นสี่ส่วนสามคูณกับสามคูณหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสองก็คือสองส่วนหนึ่งนะครับ ติดไว้อย่างนี้แล้วกันสามกับสามตัดทิ้งไปเราก็จะเหลือแค่สี่กับสองคูณกันคำตอบคือแปดนะครับข้อนี้ตอบแปด